เอาละครับคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็กลับมาพูดคุยกันเรื่องร้านเสื้อผ้าในตลาดนัดกันต่อนะครับ คราวนี้เราคงจะต้องเริ่มออกแบบแล้วนะครับ แน่นอนพบกับผมนะครับ แล้วก็อาจารย์ปุณครับผม
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เอ้ย
เฮ้ย
นี่ไปมาทำไมเนี่ย
อันนี้ถ่ายกันจริงปะเนี่ย
เอ้าก็เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย
มาเยี่ยมค่ะมาเยี่ยม
มาเยี่ยม
ถ่ายกันอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไฟกลับเลยดีกว่า
เอ้าเอ้ย
เดี๋ยวลาเลย
เดี๋ยวดิ คุณผู้ชม ถ้าน้องเข้ามาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน้องเขาต้องมีใจแน่นอนเลยตามเลยแล้วกันนะครับ ไฟรอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งเราไม่ต้องรีบกลับไม่ต้องรีบกลับเลยเดี๋ยวผมขอคุยธุระนิดนึงนะพอดีมันจะถ่ายอยู่ก็จริงอ่ะนะแต่ว่าอาจารย์ปุณยังไม่มา
อ่ะโอเคค่ะ
ฮัลโหล ครับพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ รีบมาเหรอเฮ้ยไม่ต้องเลยพี่ไม่ต้องเลยตอนนี้ถ่ายกันไปเสร็จแล้วพี่อยู่ยาวๆทำงานไปพี่ไม่ต้องกังวล อะเสร็จแล้วงานเสร็จแล้วยังพี่ดูให้ละเอียดพี่อยู่ภูเก็ตใช่ไหมพี่อยู่ไปเลย2 อาทิตย์ยาวๆฮัลโหลฮัลโหลฮะ เฮ้ยสัญญาณไม่ค่อยดีเลยพี่ฮัลโหลฮัลโหล ค่อยเจอกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ คุณผู้ชม เอางี้ วันนี้จันปุนติดธุระ
อ๋อ
มาไม่ได้ งานยังไม่เสร็จ
อ่ะแล้วต้องทำไงอะคะทีนี้
นะ ไปก็ถ่ายรายการเลยถ่ายด้วยกันเนี่ยถ่ายรายการอย่างนี้เนาะเห็นไหม
อ๋อโอเคโอเคได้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  วันนี้คุยเรื่องอะไรคะมีอะไรให้ไฟช่วย
เสื้อผ้าตามปกติเลยเพลินเพลินเพลินไม่เพลิน
แต่ว่าแต่งตัวกู้ชาติไม่ค่อยกู้เท่าไหร่
เอ้ยอย่างเงี้ยนะกู้ชาติคาราบาวขนาดนี้ไม่กู้ชาติได้ยังไง <laughs> นี่ขาดก็แก่บุหรี่เหน็บไหล่นี่แหละไหนลองดิ ลองบุหรี่เหน็บไหล่ดิ เหมือนว่ะคุณผู้ชมเหมือนไหม สวัสดีครับน้าแอดครับ <laughs> เอามาเดี๋ยวพ่อแม่ว่าใช่ไหมโอเควันนี้จำได้ไหมคราวที่แล้วไปตลาดนัดกันไง
ใช่ ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมครับผมก็จะมาออกแบบร้านเสื้อผ้าในตลาดนัดเหมือนเดิมป้าย
อืมคราวที่แล้วนี่เป็นร้านเครื่องประดับ
เขาเรียกว่าร้านเครื่องประดับแล้วก็เรามีไงเรามีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ตั้งเกณฑ์ไว้คร่าวๆว่าถ้าอยากจะให้ร้านมันโดดเด่นเนี่ยทำยังไงนะ1
อ่า
2 3 4คราวนี้ร้านเสื้อผ้าจะทำยังไงนะครับจะไปพาไปออกแบบเมื่อกี้ไฟมาไม่ทัน
อืม
ไปดูแต่ละร้านมาเขามีอะไรเก๋ๆนะเขาเอารถมาทำเป็นร้านเสื้อผ้าเขาเอาแต่งตัวเป็นแบบอาราเล่ก็มี
ค่ะ อืม อ๋อ
นะ งั้นคราวนี้ จะออกแบบแล้ว
ค่ะ
ออกแบบเลยแล้วกันออกแบบเลยออกแบบเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงร้านเสื้อผ้านะผู้หญิงเนี่ยรู้เยอะมาก
ครับผม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อาจารย์เหมาะมากแล้วเรียกใช้ฝ้าย
ทำไม เหรอ
จะบอกว่าดู case study ก่อนหรือยัง
ไม่ต้องดูเป็นนักออกแบบออกแบบเลย
เออเดี๋ยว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 ไปตลาดนี่อาจจะได้ไอเดียแบบธรรมดานะ ลองไปดู
อ่า
case study ของต่างประเทศจริง ๆ แล้วเนี่ยวันนี้ฝ้ายมีเคสหนึ่งเป็นคนไทยที่ได้รับรางวัลระดับโลกเลย ในเรื่องของการออกแบบเสื้อออกแบบเป็น packaging ของเสื้อด้วย
คุณผู้ชมคิดว่าถ้าไม่มีใจเนี่ยจะเตรียมเคสมาไหมโอ้ยยังไงยังไงก็เข้าทางเอาโอเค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 
นี่มาดูเลยไหมคะ
มา
เอามาเลย
ครับผม
อ่ะอันนี้นะคะ
เคสแรกว่าด้วยเรื่องของ
เป็นเรื่องของที่บอกว่าเป็นคุณสมชนะค่ะได้รับรางวัลออกแบบนักออกแบบบรรจุภัณฑ์ระดับโลกเลย
ครับผม ครับ บรรจุภัณฑ์ <laughs> บรรจุภัณฑ์มันจะมาเกี่ยวกับเสื้อผ้าได้ยังไงป้ายเราทำร้านเสื้อผ้าเราไม่ทำร้านขายกล่องโฟมไปใส่อะไรอย่างนี้
นี่ไง เพราะว่าคิดในกรอบอย่างนี้ไงคะ ก็เลยทำให้มองไม่ออกว่าจริงๆแล้วบรรจุภัณฑ์ก็มีส่วนสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้าด้วยเหมือนกัน
ใส่หน้ากากเลยดีกว่าคุยยากเป็นคนคุยยากอ่ะไง เป็นร้านอะไรเป็นร้านอะไรมาเป็นร้านอะไร
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ไม่ใช่เป็นร้านบอกว่าเป็นเสื้อ
เอาไม่เป็นร้าน โอเคมันดียังไงมันดียังไงฮะ
อ่ะมาดีไปดูกันเลยไหมคะคุณผู้ชมว่าเสื้อที่ป้ามาฝากในวันนี้เนี่ย
ครับผม ครับ
สมกับที่ได้รับรางวัลระดับโลกจริงๆค่ะ
โอเค
นี่อาจารย์
มันเป็นเสื้อ
มันเป็นเสื้อที่ไม่ธรรมดาเราเหมือนจะธรรมดาแต่เขาออกแบบเป็นแพ็กเกจมาให้เหมือนกับ เป็นผักสดผลไม้ เป็นขนมปัง มีทุกอย่างเลยให้ดูเหมือนอยู่ไปช้อปปิ้งอยู่ในตลาด
หมายถึงว่าถ้าสมมุติเอาล่ะเราเดินกันเนี่ยเราเดินกันปุ๊บเฮ้ยร้านนี้ขายผักเหรอ
เออใช่
ใช่งั้นป่ะเฮ้ยขายเนื้อสดหรือเปล่าขายหมูสดหรือเปล่ามันแปลกคุณผู้ชมเพราะว่า
จริงๆกระหล่ำเต็มไปหมดเลย
พอเขาวางเนี่ยพอเขา display ใช่ไหมพอเขาวางปุ๊บเอ้าเฮ้ยมันไม่เหมือนร้านเสื้อผ้า
ใช่ มันดูเหมือนร้านขายของสด
แล้วมันก็จะกลายเป็นคำถามว่าตกลงร้านคุณขายอะไรอ่ะ
อ่า
พอทุกคนปากต่อปากอ๋อขายเสื้อผ้าจำได้แล้วทีนี้
ค่ะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยเฮียสด
นี่ชื่อเหรอฮะ
ชื่อ
นี่ป้ายบอกตรงนะไม่รักก็อย่าด่ากันนะครับผมนี่มันหลอกด่ากันนี่หว่า
เฮียสดค่ะจริงๆคุณผู้ชมเห็นรูปเลย
ยิ่งเน้นทำไมพูดไม่ต้อง stress ผมว่าป้ายมีปัญหาในการ stress เสียงนะเนี่ยเฮียสดใช่ไหมเฮียสดอ่ะครับผม
เฮียสด เฮียสดค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วแพ็กเกจกับสินค้าเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวจริง
ครับ
ๆ แล้วก็ควรที่จะเอามาใช้ในร้านเราอาจจะทำให้ขายดีเพอๆได้รางวัลระดับโลก
อื
ไม่ใช่คิดว่าอยากจะขายเสื้อออกแบบร้านจบแล้ว
ม อ๋อโอเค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 
ไม่ได้ไม่ได้
งั้นทำให้ผมนึกถึงอะไรบางอย่างว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องทำให้เสื้อเราเนี่ยคราวที่แล้วเราบอกไปแล้วถ้าจะขายของเราต้องแตกต่าง
ค่ะ
มันมีเสื้ออยู่ แบรนด์หนึ่งคุณผู้ชมที่เขามีการผสมผสานระหว่างเสื้อเชิ้ตเสื้อทีเชิ้ตนะกับ แอปพลิเคชัน ที่เป็นแบบมัลติมีเดียหน่อยนะครับ
คือเล่น Angry Bird ได้บนตัวเอง
คล้ายๆอย่างนั้นแต่มันพิเศษอย่างนั้นคือ พอเราออกแบบลายมาใช่ไหมเราก็เจาะเสื้อพอเราเจาะเสื้อปุ๊บเนี่ยเราก็ซ่อนตัวสมาร์ทโฟน
ค่ะ ดูลำบากมาก
นะครับ มันซ่อนสมาร์ทโฟนไว้แล้วก็ในนี้มันก็คือหน้าจอถูกไหมเราก็มีแอปพลิเคชันให้มันเกิดเป็น
อ๋อ แบบเคลื่อนไหวเป็นอ๋อค่ะ
รูปเคลื่อนไหวไงใช่ไหมครับแล้วก็คราวนี้มันก็จะเกิดเสื้อผ้าที่มีสไตล์มีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยอ่ะไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ ฝ่ายตัดต่อต้องใส่มันตรงนี้
ไหน
ไม่ใช่ตรงนี้
Can download a free
ตรงนี้เห็นไหมคุณผู้ชมตรงนี้นะครับอ่ะไปดู
Digital Dust that I created with somebody.
กันเลยนะครับ
So I'm going to go through a few really cool costumes you can make by accessing the interactive videos in
อย่างแรกนะ ครับคือเสื้อที่ มีลูกตาเห็นไหม ครับมันดู
For example, you take a video like this,
แล้วแบบมันเหมือนกับฮาโลวีน
combine it with a cool Muno shirt like this, then you
อ๋อน่า กลัวเหมือนผี เขาคลิกไป
นะครับ
close eye and you
มา
ใช่ใช่
duct tape your device to the inside of the shirt,
ไหนตรงนี้หรือ เปล่า
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
playing the
อ๋อ
อยู่ตรงนี้นะฮะนะ
animation
อ่ะมันก็
ครับเป็น
exactly this.
เคลื่อนไหวตลอด ดีตรงไหนรู้ไหมคะ
ตรงไหนครับ
เมื่อก่อนตอนเราห้อยบีบีนี่ต้องมีสายนะเดี๋ยวนี้เราเป็น
Now all these teachable
อ๋อ
เสื้อไว้ห้อยโทรศัพท์
เราเจาะแล้วเราก็เล่น
เวลามันสั่นก็
app
มันก็สำหรับคนที่ชอบลดหน้าท้องนะครับผมนะครับผม
or at digitaldust.com.
ค่ะก็อาจจะใส่ลงมาต่ำ
Here you can double tap or even use your Apple headphones to extinguish and reignite the flame.
ฉลาด เลือกนะครับ นะนี่คือ เสื้อที่เหมาะสมกับวัน ลิมูซีนนะครับผม
ๆไม่ใช่
Just 6 days
ฮาโลวีน
อ๋อฮาโลวีนเลย
before the election, wear this to show your support for one of these guys.
ครับโอเคโอเค มันยัง มีธีมอื่นๆเขาเอาไป
Or turn on dirt mode to show your lack of support for one of these guys.
จัดเป็นเขาเรียกอะไร อ่ะ การหลอกเพื่อน ฝูงได้เลย
Here you can choose a picture that
เหมือนเป็น
นะ
goes inside the crystal ball.
นิทรรศการแบบเอารูปแปลกๆมา
So before the party,
รูปแปลกๆมา
แปะแล้วก็
yourself with the
แปะก็ได้
มีความเคลื่อนไหว
and then when you see her there, be like,
ยังเอาไปทำเป็นเหมือนกับหลอกว่ามีการ
what?
แบบควักไส้อะไรออกมาเลย
It's the future.
นะ
What do you do?
เออเจ๋ง
This one is straight up creepy awesome.
คือผมว่าฉลาดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเลว
So with most of the animations you
ด้วยนะครับ
ในการแกล้งคนอื่น
ในการแกล้งคนด้วยนะครับแต่ขอตบมือให้กับเสื้อผ้านี้จริงๆครับชื่ออะไรนะโปรดิวเซอร์ Digital Dude นะครับ
อ๋อดิจิตอลดู
ตบมือให้ Digital Dude
ยอดมาเจ๋งมาก
นะครับโอเคมากถ้าเกิดสมมุติอ่ะ คุณผู้ชมจำได้เมื่อเทปที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะครับมันมีสินค้าอยู่อันหนึ่งที่มีอยู่ในตลาดนัดเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราเลยคือเป็นแผ่นไฟที่เรียก Equalizer มี movement ได้สมมุติเรา
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
apply ตัวนี้มาใช้
มันตามเสียงดนตรีปะที่มันตุ่มตุ่มร้านมันก็จะต้อง
ใช่พอมันไปต่อนะกับ USB นะมันขึ้นลงได้นะ
อ๋อมันมีสายต่อ USB ด้วยเหรอ
มันมีสายต่อเหมือนกันเลยสมมุตินะครับเป็นแผ่นนี้นะเราซ่อนไว้แต่ของเขาเนี่ยคือแปะไว้เขามีเทปกาว
แล้วก็ต้องมีสายมาต่อ
ทีนี้เขาต้องให้เรากรีดตรงนี้นิดนึงเพื่อร้อยสายลงไป
อุ้ยเลือดออกเลย
แล้วก็ กรีดเสื้อเถอะครับ
มันไม่รู้อ่ะตรงนี้
เป็นคน นี่ปีกกรีดเสื้อ
สงสารเลย
นี่เนี่ยร้อยสายมาเหมือนไวเลสอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมแล้วก็ต่อเข้ากับพวก
อ๋อ โอเคโอเค USB ทั้งหลายอ่ะ
USB แต่อันนี้เขาใช้กับตัวสมาร์ทโฟนเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราเจอ product เจ๋งๆในตลาดเราไปประยุกต์กัน
ใช่เราลอกเหรอไม่ไม่
และ อย่าเรียกว่าลอกเลยเรียกว่า
เพราะถนัดไงถ้าบอกว่าลอกถนัด
<laughs> นี่เขาไม่สนับสนุนให้ลอกแต่เขาเรียกว่าประยุกต์ ครับผมมันดูดี
เป็นการนำมาใช้เป็น case study
มันเป็น case study นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเสื้อผ้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีอีกไหมมีอีกไหม
เอ้ย มีอีกมี
มีอีกไหม
นึกออกอีกอันนึง
ครับผม
อันนี้เจ๋งกว่าคืออาจารย์เชื่อไหมคะว่าเราเดินไปทั่วๆไปเห็นร้านขายเสื้อที่เราคิดว่าจะเป็นร้านขายเสื้อปรากฏว่าเขาเอากระป๋องสเปรย์มาตั้งอ่ะ
อ้าวก็หมายถึงว่า body paint เลยเหรอ paint
เออ
เอา paint แล้วก็ไปล้างก็สดสิแล้วไง่อ่ะ
ไม อันนี้เจ๋งกว่าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นกระป๋องสเปรย์ที่ข้างในเนี่ยเป็นเส้นใยผ้า
ครับ ครับ
พอฉีดไปปุ๊บ ได้เป็นเสื้อเลย
เอ้า อย่า
ถอดออกมาได้
เฮ้ยตลกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวไปดู
โอ้โหคุณผู้ชม คือให้กำลังจะบอกว่าเดินมาเปลือยๆอย่างเงี้ย
เอาไม่ต้องเปลือยก็ได้เราใส่เสื้อหลายชั้นไม่เป็นไร
ครับผมครับผม ครับผมเดินมาสมมติเราเดินมานะเราออกจากห้องน้ำเฮ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีอะไรเราพ่น
ค่ะ
รองพื้นสีขาวเราก็จะได้เสื้อสีขาว
อืม ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราพ่นอีกอันนึงเป็นสีสมมติหรือบางทีเราพ่นแบบอ่ะรักภรรยารักภรรยานะผมรักภรรยานะคุณผู้ชมทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแสดงนะครับ
เอ่อ มี ระบาด อ่า
นะโอเคโอเคตามนั้นนะครับอย่าเข้าใจนะครับอ่ะเราก็พ่นพ่นปุ๊บเสร็จเราก็จะได้เสื้อในแบบของเราใช่ไหมเราก็ถอดไปได้เลย
ค่ะ ใช่แล้วก็ได้เสื้อลายที่เราต้องการอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือมีทั้งสีแล้วก็ถอดออกมาก็ใส่ซักเอาไปซักได้ด้วย
โอ้ เอ้ยแต่อันนี้นี่รูปที่คุณผู้หญิงคนนี้พ่นอยู่นี่คือเขาพ่นจนได้ครับที่ต้องการด้วยหรือเปล่าฮะ
ได้ถ้วยเลย
<laughs> ไม่ใช่คือผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเส้นใยที่ผสมซิลิโคนด้วยใครอยากได้อยากพ่นเข้าไปพ่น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 สุดท้ายก็ได้ในรูปแบบที่เรา
อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
<laughs> อันนี้เจ๋งกว่าอย่าเรียกว่าลอกนะครับเราเรียกว่าต่อยอด
ต่อยอดให้มันดีขึ้น
<laughs> ไม่เร็วนะ
อ่ะแล้วของเราจะออกแบบยังไงกันเนี่ย
เอาต้องออกแบบแล้วฮะเนี่ยเพลินเลยเนี่ย
ไม่รู้
น่าสนใจดีน่าสนใจดีแต่เมื่อกี้นะกำลังคิดอยู่นะไอ้แบรนด์ที่ป้ายออกมาเมื่อกี้นะสมมุติเราพัฒนาไปเป็นชุดชั้นในนะเป็นกางเกงในตื่นเช้ามาเรามีกางเกงในของตัวเอง
ค่ะ เออ พ่น
พ่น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  แต่ต้องระวังนะคุณผู้ชมถ้าเกิดดูวันหมดอายุนิดนึงถ้ามันหมดอายุแล้วบางทีมันลอกไม่ออกนะคุณผู้ชมครับมันเหนอะนะระวังดีๆนะครับผม
เหนียวยืดละลาย
อ๋อโอเคอ๋อแต่เดี๋ยวนะเบรกนี้เราต้องออกแบบยังเนี่ย
เอ้ยมี
เบรกหน้าดีกว่า <laughs> เบรกหน้าแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเก็บไอเดีย3อย่างนี้ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดจะมีร้านขายเสื้อผ้าในแบบของเราเองในตลาดนัดเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราเนี่ยดูซิว่าเราจะออกแบบมันยังไงครับช่วงหน้าครับกับแลบกู้ชาติ
ค่ะ